ชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ อิสยาห์บทที่ 46 ผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริง นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เราจะ มาอ่านด้วยกันนะครับ อิสยาห์บทที่ 46 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 13 นะครับ พระเบลก้มต่ำลงพระเนโบ ก็ค้อมตัวลงรูปเคารพของพระเหล่านี้ อยู่บนสัตว์และบนวัว สิ่งที่พวกเจ้าแบกอยู่ก็หนักหนาเป็นภาระบนสัตว์ที่เหนื่อยอ่อน ในขณะที่ชนชาติอิสราเอล ถูกนำไปเป็นเชลย ในบาบิโลน นะครับ พวกเขา ได้รู้จักพระเบลพระเนโบซึ่งเป็น พระของคน บาบิโลนเนี่ยที่เขาเคารพนับถือกัน และพวกเขาก็เห็นว่าพระเหล่านี้ก็เป็นพระที่มนุษย์ทำขึ้นมาเป็นรูปปั้น แล้ว เวลาจะ ไปไหนมาไหนเนี่ย พระเหล่านี้ก็ต้องอยู่บนสัตว์ใช่ไหมก็ต้องพา ขึ้นบนหลังสัตว์บนวัวบนสัตว์ เป็นพาหนะแล้วก็พาไป เดินไป นะครับ ตามที่ต่างๆแล้วก็เป็นภาระที่หนัก พระเจ้ากำลังบอกว่า พระอื่นๆเป็นพระที่เราต้องช่วยเขา ต้องแบก ต้องพาไป นะครับ ข้อที่2นะครับพวกมันค้อมตัวลงและก้มต่ำลงด้วยกันพระเหล่านั้นช่วยกู้ภาระหนักไม่ได้ พวกมันเองก็ตก ไปเป็นเชลย พระที่เป็นรูปเคารพทั้งหลายเนี่ยคือไม่สามารถที่จะช่วยมนุษย์ได้อะมนุษย์ต้องช่วยเขา มนุษย์ต้องช่วยพระเหล่านี้นะครับ ข้อที่3นะครับโอ้วงวานของยาโคบเอ๋ยจงฟังเราและทุกคนที่เหลืออยู่ในวงวานของอิสราเอลผู้ซึ่งเราอุ้มมาตั้งแต่เกิดแบกมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ นี่ ให้พระเจ้าให้ชนชาติอิสราเอลได้มาคิดถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำต่อพวกเขา พระองค์ทรงแบกทรงอุ้มพวกเขาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่เริ่มต้น ต่างจากพระทั้งหลายที่มนุษย์ต้องอุ้ม มนุษย์ต้องแบกมนุษย์ต้องพาไปแต่พระเจ้าเที่ยงแท้ พระองค์ทรง แบกเราพระองค์ทรงอุ้มชูเราพระองค์ทรงช่วยเรา นะครับ ข้อที่4จนกระทั่งเจ้าแก่เราก็คือผู้นั้นเราจะอุ้มชูเจ้าจนเจ้าผมงอก เราได้สร้าง เราจะแบกไว้เราจะอุ้มชูและเราจะช่วยกู้ พระเจ้าทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างมนุษย์และพระองค์ทรงเป็นผู้นำมนุษย์เนี่ยให้ดำเนินชีวิตไปจนเฒ่าจนแก่แล้วก็หลังจากนั้นจากโลกนี้ไปแล้วนะพระองค์ก็ยังเป็นผู้ที่ช่วยและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเขา ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ นะครับ ข้อที่5เจ้าจะเปรียบเราเหมือนผู้ใด และให้เราเท่าเทียมกับใครหรือเปรียบเทียบใคร เป็นเหมือนเรา พระเจ้าเที่ยงแท้ที่ช่วยเราพระองค์เที่ยงแท้ที่อุ้มชูเราแล้วก็ สร้างเราแล้วก็ฝึกเราแล้วก็นำชีวิตของเราเนี่ย เราจะไปเปรียบเทียบกับพระทั้งหลายที่ ทำจากวัตถุ ด้วยมือมนุษย์ที่สร้างขึ้นอย่างนั้นเลย เราจะไปเปรียบเทียบกับ สิ่งที่เป็นของประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นและไปกราบไหว้บูชาอย่างนั้นเลย พระเจ้าบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ช่วยเราเนี่ยกับสิ่งที่ มือมนุษย์เนี่ยทำขึ้นได้ ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลย แม้แต่นิดเดียว ข้อที่6พวกที่โกยทองคำออกจากถุงและชั่งเงินในตาชั่งพวกเขาจ้างช่างทองคนหนึ่งและทำให้เป็นพระแล้วเขาทั้งหลายก็กราบลงนมัสการเลยคือจะไปเปรียบเทียบกับวัตถุสิ่งของที่มีค่าเหมือนทองเหมือนสิ่งมีค่าทั้งหลายแล้วก็เอามาถลุงกลายเป็นพระทั้งหลายแล้วก็มนุษย์ก็ไปกราบไหว้บูชาจะไปเปรียบเทียบกับพระเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะเป็น วัตถุสิ่งของที่มีค่า ก็ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ เห็นไหมครับนี่คือพระเจ้าที่แท้ ข้อที่7เขาทั้งหลายยกรูปนั้นขึ้นบ่าแล้วแบกไปพวกเขา ตั้งมันไว้ประจำที่และมันก็อยู่ที่นั่นมันไม่สามารถที่จะไปทางนั้นเมื่อคนมาร้องขอต่อรูปนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองและไม่อาจช่วยเขาให้รอดจากความยากลำบากของเขา ทำรูปเคารพเสร็จแล้วเอาไปตั้งที่ไหนก็อยู่ที่นั่นแหละ มันไม่สามารถที่จะช่วย ผู้คนได้มันไม่สามารถที่จะช่วยมนุษย์ได้เมื่อไปร้องขอ คือไปตั้งไว้ที่ไหนก็อยู่ที่นั่น แต่พระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สร้างชีวิตของเราและพระองค์ทรงอุ้มชูชีวิตของเราพระองค์ทรงอยู่ทุกที่ทุกแห่ง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่ต้องการให้มือมนุษย์ไปปรนนิบัติรับใช้ ไม่ต้องการให้ มนุษย์ต้องไปบริการ เหมือนกับว่าถ้าพระเจ้าถ้ามนุษย์ไม่บริการไม่ปรนนิบัติ พระเจ้าแล้วพระเจ้าอยู่ไม่ได้ เหมือนกับว่าพระเจ้าต้องการอาหาร ที่มือมนุษย์ต้องไปถวาย ถ้าไม่มีอาหารจากมือมนุษย์ไปถวายก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ พระเจ้าไม่ ต้องการการปรนนิบัติของมนุษย์เลย นะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานสิ่งทั้งหลายให้กับมนุษย์ ไม่ต้องการ ให้มนุษย์ไปปรนนิบัติ ถ้าไม่ปรนนิบัติแล้วพระองค์จะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อแล้วก็บอกกับเราว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ช่วยเรานะครับนะรูปเคารพทั้งหลายมีมือมีตาแต่ใช้ไม่ได้ช่วยไม่ได้ เวลาจะ ย้ายไปไหนก็ต้องใช้คนเนี่ยแบกต้องคนเนี่ยหามไป คนจะต้องพามันไป พี่น้องนี่คือภาระหนัก ที่มนุษย์ ทำขึ้นมาแล้วก็กลับไหว้บูชาสิ่งเหล่านั้น รูปเคารพทั้งหลายไม่สามารถที่จะช่วยกู้มนุษย์จากความยากลำบากในความทุกข์ในเรื่องของ อำนาจของความมืดอำนาจของความบาปที่ปกคลุมเหนือชีวิตของมนุษย์นะวิญญาณแห่งการต่อต้านดึงปฏิเสธวิญญาณแตกแยกที่ ครอบงำชีวิตของมนุษย์เชื้อบาปที่อยู่ในมนุษย์ พระเหล่านั้นไม่สามารถที่จะช่วยชำระล้าง ยกเอาเชื้อบาปนั้นออกไปไถ่โทษบาป ของมนุษย์ออกไปได้เลย ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับพระเจ้าเที่ยงแท้ในพระเยซูได้ ข้อที่8จงจำข้อนี้ไว้แล้วตั้งมั่นคง เจ้าพวกคนทรยศจงคิดคำนึงไว้ในใจพระเจ้าทรงตรัสกับ ชนชาติอิสราเอลที่คิดคดทรยศต่อพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ อุ้มชูพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างพระองค์เป็นผู้จัดเตรียมสิ่งดีให้กับพวกเขา แล้วทรยศพระองค์กลับไปกราบไหว้บูชารูปเคารพทั้งหลาย จงคิดคำหนึ่งไว้ในใจข้อที่9จงจำสิ่งที่ล่วงเลยมานานแล้วเพราะเราเป็นพระเจ้าและไม่มีผู้อื่นอีกเราเป็นพระเจ้าและไม่มีใคร เป็นเหมือนเราพระเจ้าทรงตรัสว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ที่ไม่มีพระอื่นใดมาเทียบกับพระองค์ได้ พระองค์ทรงเปิดเผยแล้วก็สำแดงไว้นานแล้ว พระองค์ทรงเปิดเผยให้กับผู้คนผ่านทางธรรมชาติผ่านทางการทรงสร้างผ่านทางสิ่งทั้งหลายที่เป็นการ ทรงสร้างระบบสุริยะจักรวาลอะไรต่างๆพระองค์ทรงเปิดเผยและพระองค์ทรงให้รู้แล้วนะครับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ไม่มีผู้อื่นอีก ไม่มีใครที่จะเปรียบเทียบกับพระเจ้าพระเยโฮวาห์ได้ ข้อที่10ผู้แจ้งตอนจบให้เราทราบตั้งแต่เริ่มต้น พระเจ้าผู้ ผู้รู้ว่าบั้นปลายตอนจบนั้นเป็นยังไงพระองค์ทรงบอกไว้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นและแจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำนั้นให้ทราบตั้งแต่อดีตกาล ทั้งกล่าวว่าแผนงานของเราจะยั่งยืนและเราจะทำทุกสิ่งตามความประสงค์ของเรา พระองค์ทรง ให้เรารู้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยคือชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยพระองค์ต้องการให้ เป็นชีวิตที่นิรันดร์ อยู่ในแผ่นดินสวรรค์อยู่ใน ความสว่างอยู่ในชีวิตที่ไม่ต้องทุกข์ยากลำบากพระองค์ทรงเปิดเผยแล้วตั้งแต่เริ่มต้น และพระองค์ก็จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์เป็นจริงนั่นก็คือช่วยมนุษยชาติ ให้มาถึงความรอด ข้อที่11เราเรียกเหยี่ยว มาจากตะวันออกคือคนที่ทำตามแผนงานของเราจากแดนไกลเราพูดแล้วเราจะให้มันเป็นไปเรามุ่งหมายไว้แล้ว และเราจะทำ พระเจ้าจะให้ ไซรัสเนาะ เป็นผู้ที่จะมาเป็นเครื่องมือในการปลดปล่อยชนชาติของพระองค์ จงฟังเราเจ้าทั้งหลายผู้มีใจดื้อดึงเจ้าผู้ห่างไกลจากความชอบธรรมเราจะนำความชอบธรรมของเรามาใกล้มันไม่ไกลเลยและความรอดของเราจะไม่ชักช้าเราจะให้ความรอดในซิโยนและให้ศักดิ์ศรีของเราแก่อิสราเอลพระองค์จะให้การปลดปล่อยพระองค์จะให้ความรอดมาถึงชนชาติอิสราเอลพี่น้องชนชาติอิสราเอลเป็นเหมือนเงา ของอาณาจักรของโลกใบนี้นะครับ ดังนั้นพระเจ้าต้องการที่จะให้ คนทั้งโลกได้มาถึงความรอด ได้มาถึงความชอบธรรมในพระเยซูนี่คือสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าและพระองค์ทรงเรียกเราตอนนี้เรามาถึงความชอบธรรมความรอดของพระเยซูแล้ว และคนรอบข้างเรายังไม่มี ยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้มาถึงความชอบธรรมมาถึงความรอด พี่น้องสิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่เพียงแค่มาแล้วก็ได้รับความรอดเท่านั้นแต่พระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้เราเป็นเครื่องมือ ที่จะทำงานของพระองค์ในการประกาศในการบอกกับคนอื่นคนรอบข้างให้มาถึงความรอดด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนไหมครับนะคุณได้รู้จักพระเจ้านะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับคุณได้รู้จักพระเจ้า ที่ช่วยชีวิตให้รอดมากน้อยอย่างไรบ้าง ตอนนี้เรามาถามตัวเองนะครับว่าเราได้รู้จักกับพระเจ้าพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนพระองค์ทรงเป็น ผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริง พระองค์ไม่ต้องการให้เราไปช่วยพระองค์ ว่าพระองค์จะอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วย ถ้าเราไม่ให้อาหารพระองค์จะอยู่ไม่ได้ ถ้าเราไม่ให้อากาศไม่ให้สิ่งนู้นสิ่งนี้ พระองค์จะลำบาก ไม่เลยนะแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ช่วยเราเนี่ยเรารู้จักพระองค์ที่พระเป็นพระเจ้าผู้ช่วยเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน พี่น้องเราต้องประเมินดูตั้งแต่เริ่มต้นได้มาเชื่อพระเยซูเนี่ยเรารู้จักพระเยซูมากขึ้นทุกวันแค่ไหนอย่างไรบ้าง เรารู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้เราดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เนี่ยมากขึ้นอย่างไรบ้าง และประเมินชีวิตของเราทุกๆวันเรื่อยๆและวันนี้คำถามก็คือว่าเราได้รู้จักพระเจ้าที่ช่วยชีวิตของเราเนี่ยอย่างไร อย่างไรหมายความว่า แบบไหนที่พระองค์ทรงให้เรารู้จักกับพระองค์ ผ่านทางปัญหาใช่ไหมเวลาเราเจอปัญหา เราก็อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ก็มาช่วยเราเอ้าเราก็สามารถที่จะผ่านปัญหาตรงนั้นได้ ผ่านทางวิกฤตใช่ไหม แต่เดิมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะผ่านวิกฤตได้เรามีความทุกข์ใจ แต่เมื่อเราเจอกับปัญหาอุปสรรควิกฤตต่างๆพระเยซูมาช่วยเรา จากนี้เราไม่ได้เป็นทุกข์แล้วเราไม่ได้กลัวปัญหาเราไม่ได้กลัววิกฤตแล้วเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้นั้นที่ช่วยเราให้ผ่านวิกฤตนี่คือการรู้จักกับพระเจ้า ในวิธีที่พระองค์เปิดเผยให้กับเรา ในการรับใช้พระเจ้าไหมในการประกาศเรื่องราวของพระองค์ไหม แต่เดิมเราไม่รู้ว่าจะประกาศเรื่องราวพระเยซูยังไงไม่รู้จะนำคนรอบข้างมาถึงแต่ณเวลาหนึ่งเราได้อธิษฐานต่อพระเจ้าพระเยซูช่วยเราแล้วก็นำเราและเราก็สามารถที่จะนำคนนู้นคนนี้คนนั้นมาถึงความรอดมาถึงการช่วยกู้ นี่คือการรู้จัก พระเยซูที่พระองค์ทรงจัดเตรียม ที่พระองค์ทรงนำ เราต้องการที่จะทำงานของพระองค์และต้องการปัจจัยใช่ไหมการเดินทางต้องใช้ค่ารถค่าน้ำมันค่าใช้จ่าย เราจะเอาที่ไหน พระเจ้าจัดเตรียมแล้วก็พระองค์ประทานให้กับเรานี่คือทำให้เรารู้จักกับพระเจ้าที่เราเชื่อ พระเจ้าที่ช่วยเราเนี่ย มากขึ้นและมากขึ้น เรารู้จักพระเจ้า ที่แท้จริง มากน้อยแค่ไหน วันนี้เรารู้จักระดับหนึ่ง แต่พรุ่งนี้เราต้องรู้จักมากขึ้นเอเมนไหมครับเราจะต้องรู้จักกับพระเจ้าที่ช่วยให้เราอย่างเที่ยงแท้เนี่ยมากขึ้นและมากขึ้น ฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งพระองค์เนาะและจะเชื่อวางใจในพระเจ้าเที่ยงแท้ตลอดชีวิตได้อย่างไร เมื่อเราได้รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ช่วยให้เราและเราจะ เชื่อวางใจในพระเจ้าเที่ยงแท้พระผู้ช่วยให้รอดผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริงผู้นี้ พระเจ้าองค์เนี่ยตลอดชีวิตของเราได้อย่างไรพี่น้อง เราก็ต้องมาอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันนะผมก็เน้นเลยนะ อ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานแล้วก็ทำงานของพระองค์ เราก็จะได้รู้จักกับพระองค์มากขึ้นและเราก็จะไว้วางใจในพระองค์และไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ทรงทำไม่ได้ พระองค์จะให้เราได้เชื่อและก็วางใจ ถ้าเราใช้กำลังของเราสติปัญญาความคิดความสามารถตรรกะของความเป็นมนุษย์ในการวิเคราะห์ในการทำความรู้จักกับพระเจ้าพี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้เลยมีข้อจำกัดแต่เมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์แล้วก็ดำเนินชีวิตตามนั้นทำงานของพระองค์เชื่อฟังพระองค์เราก็จะได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ไว้วางใจได้พระองค์เป็นพระเจ้าที่ ไม่เพิกเฉยไม่ปล่อยให้เราโดดเดี่ยวพระองค์ทรงนำเรา เอเมนไหมครับ นะและจะบอกคนรอบข้างว่าพระเยซูคือพระผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริงได้อย่างไร มีคนจำนวนมากแสวงหาพระเจ้าเที่ยงแท้ พวกเขาพยายามที่จะแสวงหา พระ ที่จะช่วยเขาได้จริงๆ แต่ในเวลานี้พี่น้องครับคนจำนวนมาก แทนที่จะได้พระเจ้าที่ช่วยชีวิตของเขาแต่กลับไปได้พระที่เขาต้องแบกต้องเป็นภาระจะต้องไปช่วย เยอะมากเลยเราจะบอกเขาว่าพระเยซูคือผู้ช่วยที่แท้จริงได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือดำเนินชีวิตให้อยู่ใน ทางของพระเยซูและเราก็ได้สำแดงพระเยซูได้ช่วยเราพระเยซูได้นำเราและเมื่อชีวิตของเราสูงขึ้นดีขึ้นแล้วก็ขับเคลื่อนไป อย่างต่อเนื่องวันหนึ่งเมื่อพี่น้องเมื่อเพื่อนๆได้เห็นชีวิตของเราเอ้าทำไมคุณมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยชีวิตของคุณเจอปัญหาเจออุปสรรคโอ้ทำไมตอนนี้ ปัญหาอุปสรรคของในชีวิตของคุณเหมือนกับคุณไม่ได้เจอกับมันเลยนะมันมีชีวิตที่ราบรื่นมีสันติสุขนะพี่น้องเราก็จะบอกเขาว่าพระเยซูช่วยเราพระเยซูนำเราทำให้เราได้ไว้วางใจในพระองค์แล้วก็มาถึงจุดนี้ ไม่ใช่ด้วยกำลังของคนมนุษย์แต่ด้วยฤทธานุภาพด้วย การช่วยกู้ของพระองค์จริงๆพระองค์จัดเตรียมพระองค์ทรงนำและเราก็ก้าวไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อเขาเปิดใจฟังพระเยซูคือผู้ใดพระเยซูช่วยได้ยังไงพระเยซูเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่ช่วยชีวิตจริงๆยังไง และเขาเปิดใจรับเรื่อง ข่าวประเสริฐรับพระเยซูเข้ามาให้พระเยซูนำเขาตามพระเยซู พี่น้องครับ เขาก็จะได้เป็นคนหนึ่งที่ได้พบกับพระเยซู ผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริงสำหรับเขาด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตาม เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคัมภีร์ ข้อคิดที่เราอ่านในวันนี้ อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ รู้จัก ผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริง นั่นก็คือพระเยซูพระผู้ช่วยเรามากขึ้นและมากขึ้นและที่เราจะประกาศพระเยซูให้กับคนรอบข้าง ได้รู้จักกับพระองค์ เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้น ที่ฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำท งให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป